กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศ และก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาพบมาเจอกับบ่าวเสียงมื้อนี้พี่น้องเนาะกับตอนเช้าพี่น้องเนาะบ่าวเสียงกับพาพ่อแม่พี่น้องเฮา อ่าเข้ามาบัดพี่น้องเนาะเข้ามาทำบุญพี่น้องเอ้ย ก็อยู่บัดศรีสะอาดโพไซบ้านโคกใหญ่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้องเนาะเป็นบัดบ้าน อ่าของบ่าวเสียงเองพี่น้องเนาะ ก็บ่าวเสียงเข้ามาบัด รอบเช้าๆมื้อนี้พี่น้องเนาะมาเป็นในนามสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ อ่าอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องเนาะโดยก็หน้าบ่เสียงก็ได้แจ้งอ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาไปแล้วพี่น้องเนาะมามื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิเอาเงินจำนวนอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นส่งมา อ่ามาเคนหรือว่ามาถวายให้ทางอ่าวัดบ้านของบ่เสียงนี่แหละพี่น้องเนาะ โดยซึ่งผู้ใหญ่เพิ่นก็เพิ่นชื่อ อานาพี่ พัชรินพี่น้องเนาะอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์แหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ อ่าต่อยอดองค์พญานาคเฮานี่แหละพี่น้องเนาะเป็นจำนวนสององค์พี่น้องเนาะเท่ากับองค์หนึ่งละ เจ็ดพัน บาทเท่ากับสององค์นี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทพี่น้องเนาะโดยก่อนอื่นพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณทาง อ่าพี่พัชรินเนาะอยู่ทางอ่าสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องเนาะและก็ภายในครอบครัวเพิ่นที่ไว้วางใจให้บ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เด้อบุญและบารมีอันใดที่พี่ได้อ่าทำภายในมื้อนี้ก็ขอให้กลับไปอ่าคืนหาพี่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ สาธุพี่น้อยเนาะปะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไป อ่านำเงินจำนวนที่ อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นส่งมาเดี๋ยวไปถวายให้วัดแล้วก็สิผู้เสียงก็สิถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันอีกรอบหนึงอ่าสำหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะปะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะปะโทพี่น้องเอ้ย อ่ามามื้อนี้พี่น้องเนาะ ถือว่าเพิ่มเติมองค์พญานาคเฮานี่ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะเหลือแต่ลงสีพี่น้องเอ้ย ปะโท อ่าสะท้อนแสงในเลยพี่น้องเนาะ อ่าเลดแง่กล้องพี่น้องเอ้ย อืม เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ถือว่าลงลายลงอันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะผู้เสียงนิมนต์นาทางญาเพิ่นละพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอจักหน่อยนี่ผู้เสียงขออนุญาต อ่าถ่ายทำให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันแล้วก็จังสิขึ้นไป อ่านำเงินไปถวายเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะมาหาทางพ่อให้สร้างก่อนบัดนี้เนาะสบายดีพ่อ
สบายดี
โดยพ่อโทเป็นนี่ใดเนาะมารอบนี้ อ่ะขออนุญาตเนาะนี่ไม้นี่นะ นี่แหละพี่น้องเนาะ ปรุงนี่คือกันว่า
คือกัน
คือกันเนาะ
อืม
เจ้าแม่องค์ธรณีบ่
แม่นแหละเจ้าแม่ธรณี
เจ้าแม่ธรณีพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่แหละรูปร่างถือว่า โอ้
ยังบ่ทันแล้ว
เออ
ปางประกอบมันยังหลายอันหลายอย่างตัวนี้มันก็มี
โอ้ หลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะ
เออ
โอ้
อืม
ลวดลายลงสีอีกเนาะ
เออมีสังวานสังเวินเรียบร้อยวัตถุสิ่งอย่าง
โอ้ ป้าโตพี่น้องเนาะ นี่แหละ ความสูงนี่ประมาณสองเนาะ
เออสองเมตรสิบนี่แหละ
ประมาณประมาณสองเมตรสิบเนาะพอเนาะ
แม่นแหละ
อันนี้สิเป็นข้างหลังพี่น้องเอ้ย อืม
ยังบ่ทันได้แต่งละเอียด เฮ็ดเป็นรูปร่างไว้ซะก่อน
อันส่วนส่วนประกอบนี่มีแต่ปูนแม่นบ่พอ
แม่นแหละ
อืม
ปูนกับเหล็กนี่แหละ
ปูนกับเหล็กสองอย่างเนาะ
แม่นดินจี
ครับ อันน่ะ แต่ว่าเรื่องเรื่องสีมือนี่เฮาบ่อันนั้นเนาะคือคือขึ้นอยู่กับ อ่าทางเพิ่นอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องสีมือนี่
อืม อืม
โอ้ โอ้ขึ้นไปนี่ก็ซีเมนต์ต่อผมออกมาได้บัดนี้เนาะ
แม่น
ผมเกี่ยวมา
ผมไปพุ่น
พี่น้องเนาะทางอันไอ้ชัวเพิ่นก็ สามเณรพี่น้องเอ้ยขนทราย ทำเบิ่ง เทพื้นพี่น้องเอ้ย พระองค์พญานาคเขานี่แล้วแล้วบ่พอเสร็จ
ยังบ่ยังบ่สำเร็จได้โบเบยังบ่ทันมีแขวปากยังบ่ทันแล้ว
ยังอยู่บ่ อ๋อ
โบหน้ายังบ่ทันมี
โดยโดยโดย
อืม ใช่แต่ง
โอ้โดยโดย
อืม
ถือว่าลวดลายนี่
อืม
โอ้โหพี่น้องเอ้ยเชียงขออนุญาตบายเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเนาะ อ่าหน้าพื้นท้องก็สินี่แหละพี่น้อง ปิดปีกลายแต่ว่าทางห่างนี่ยังทันได้นั่นเนาะ
ยังยังยัง ยัง
โอ้
ห่างกันยัง
โห
ห่างเขาก็แต่งเก็ดแนวหนึ่งอีก
โอ้ย แต่สำหรับอันนาทาง
เฮ็ด เฮ็ดพอข่าวๆไปซ้ำพอได้แย่งซะก่อน
<laughs> เอ้ยก็ถือว่า มารอบนี้ก็ แปลกหลายเติบแล้วนี่ มารอบนั้นยังบ่ทันได้นั่นอยู่พี่น้อย อันนี้ก็สิประมาณแบบเดียวกันเนาะพอเนาะ
แม่นละ
นี่เลยพี่น้อย
สำเอ่ยกับน้องนะตัวนี้ลดน้อยหนึ่ง
อ๋อ แต่ว่าอันฐานนี่ก็สิซ้ำกลมกว้างซ้ำกันบ่เด้อเนาะ
แม่นแม่นอันเดียวเลย แล้ว
โดยพากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่พอ
กินแล้ว
อยู่นำกันจักคนเนาะนี่เฮามาก็ลืมถาม
ห้า
ห้าคนบ่
อยู่นำกันห้าคน
อันเวลานอนนี่ก็พักอยู่วัดเฮานี่บ่
ภวัด
โอ้ถือว่าประจำการอยู่นี่ป๊อเพิ่นสิแล้วเนาะ
แม่นแหละ
พี่น้องเอ้ย หลายเดือนเติบอยู่นี่
<coughs> คอยเฮ็ดไปอันนี้มันงานเร่งบ่ได้
โอ้งานเป็นงานเก็บนะสิว่ากันเนาะ
อืม อืม
งานเก็บคอยเคลียร์คอยตองเนาะ สิว่ากันพี่น้อง ล่างเนาะ อืม อ่ะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ องค์พญานาคเฮาก่อนหน้าองค์ละ หมื่นห้าแต่ว่ามาเพิ่มลวดลายโค้ง โค้งก็เลยเพิ่มเงินต่อยอดขึ้นไปพี่น้องเอ้ย อืมหม้องใดเนาะพร
ยังไปยังอีกก็นั่งบุตรี เพื่อทางนะครับ
อ๋อ
ทางนี้ผม
โดย เรือเรือสององค์มันว่าพอ
สาม
สามองค์บ่ องค์เพิ่นอันเพิ่นห้องอีหยังนะ
นางบุษดีกับพญาอินทร์
อ๋อสองสาม
เออองค์หนึ่งก็เป็นพรหม
อ๋อ
บุษดีขอพรจากพญาอินทร์เด้
ต่อครับนี่สิสิเริ่มสร้างมื้อนี้บ่หรือว่าจังได มื้ออื่นเนาะ อืมมื้ออื่นพี่น้อย จำนวนสามองค์คือมีเจ้าภาพไปแล้วนี่เนาะ มีแล้วพี่น้อยนี่แหละเนาะ โดยโดยโดยนะ โอเคพี่น้องเนาะอันนี้แหละองค์พญานาคก็สิอ่าแบบได้แบบนี้ก็มันสิง่ายพี่น้องเนาะแต่แบบลายคือหอระฆังก็สิยากเนาะ ทางก่อสร้างเพิ่นก็เลยเพิ่มราคาขึ้นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย กับอันน่ะทางวัดเฮาก็ทางเจ้าอาวาสก็หรือว่าสาธุชนทั่วไปนั่นแหละพี่น้องเนาะว่าอ่าอยากให้มันงามนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วก็ถ้าเฮาได้เฮ็ดแล้วก็อยากให้มันงามมันตรง อ่าเพื่อพ่อแม่พี่น้องมา อ่ามากราบมาไหว้หรือว่ามาชมมาถ่ายรูปถ่ายหยังอันนี้ก็ อ่าเห็นก็ อยากถ่ายรูปพี่น้องเนาะถ้ามันงามพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากเฮ็ดให้สุดๆเลยพี่น้องเนาะ ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปแจ้งขออนุญาตอ่านำเงินปัจจัยอ่าไปถวายให้ทางอ่าวัดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจริญพรลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
เนาะมารอบนี้ก็ถือว่าองค์พญานาคนี่เนาะ ถือว่ารวดเร็วขนาดเลย
ได้ก็อยากให้มันสำเร็จไว้คือว่าแหละ เฮ็ดหยังก็
โดย
อย่าพอเป็นคนใจฮ้อนเฮ็ดหยังก็บุบบับบุบบับเขา
โดยสาธุเนาะก็
<laughs>
อ่าจดชื่อไว้ก่อนบ่ยา
เออเออจดชื่อก่อนก็ได้
จดจดชื่อเอิ้นของ อ่าผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพเพิ่นก็ได้เนาะต่อยอดนี่แหละ
เออเออ
โดยอัน ขน้อยเบิ่งชื่อก่อนเนาะแป๊บนึง อ่า แม่ออกพัชริน แม่ออกพัชริน พร้อมด้วยครอบครัวและลูกๆของ อาณาของเพิ่น
ชลิน
โดย
ชลินพร้อมด้วยครอบครัวเนาะพร้อมด้วยลูกเนาะ
พร้อมด้วยครอบครัวลูกและสามีนะพร้อมด้วยครอบครัว
พร้อมเออ พร้อมด้วยครอบครัว
โดย อาอยู่สวิตเซอร์แลนด์
อยู่
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
สวิต เซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์
โดยเพิ่น อ่าเพิ่นเป็นคนประเทศไทยหั้นนะญา
เออ
อ่าเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่อ่าสวิตเซอร์แลนด์มีครอบมีครัวอยู่พุ่นเนาะ
เออ
อ่าเพิ่นอยู่ประเทศไทยน่ะเป็นคนอุดรธานี
เออ อยู่ไทยเนาะ
โดย
อยู่ไทย
อุดรธานีจังหวัดอุดรธานี
ไทย
เพิ่นก็สมสมทบมาเนาะ เดี๋ยวให้ยากหนึ่งสองสาม สิบสี่พี่น้องเอ๋ยเนาะ เดี๋ยวเสียงขออนุญาตเอาเงิน วางขันก่อนพี่น้องเอ๋ย
ผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าแม่ธรณีหรอวะ
อ่าต่อยอดได้ไง
ต่อยอดวะ
ต่อยอดองค์พญานาคสองเลย
เออ เออเออต่อยอดพญานาค
โดย
เออ ต่อยอด
ต่อยอด
เพื่อต่อยอด
โดย
จะได้ปัจจัย
โดยอันน่ะหนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับ
หนึ่งหมื่น สี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเนาะ
โดย
เออเอาเอา ขึ้นไม่พอเออ อิมังปัจจยะทานังอธิธามิอาไปแล้วเด้อ
โดย
ลูกหลานเนาะอยู่อ่าอยู่ไทยไปทำงานอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ
โดย
เออได้มีใจศรัทธามาอุปโมทนาเนาะสั่งหอกองต่อยอดพญานาคอ่ารวมยาพอตั้งแต่นี้ต่อไปเด้อเนาะยาพอขอ อวยไส้ให้พรเนาะ เจ้าก็มีใจประเสริฐแต่ได้มาห่วมตั้มบุญขอให้คุณของพระเดือมงามตัวเจ้าเด้อพอออกจะได้มองมนเฉามีใจอันส้มซื่นตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าให้ใสแจ้งดังตาเว้นเงินคำอย่าได้เว้นให้สื่อใจขายดีขอให้สุขสมหวังในเด้อชะตาเจ้าโจกในถุงออกมาเข่าปนุมือปอนดงบาททั้งศาสตร์นี้และศาสตร์หนายบุญคำตลอดไปเด้อให้มีแต่อายุวันโนสุขังพลังสาธุอารับพรเป็นภาษาวาลีเฮาอา ยะถาปริวังหาปุราปริปุเรนติสักการังเอวเมวัยโตตินังเปตนังอุปกัมปติ อิสิตังปสิตังตุมหังขิปะเมวะสเมนจันตุสาเปปุเรนตุสังกปา จันโทปรยโทมเนโสติระโสยถาสปิติโยยวจันตุสัพพโรโค วินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยจุกิติกายโยโกภวะอภิวาทนาสินิสนิจังวุฒปัญจานิโยจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวโนสุขังปารังอายัญจาโคตาคินาทินาสังกังวิสุปฏิติตติการตังหิตายะทาตานาโส อุปกัมปติโสยติธัมโมจาอายันนิทัสสิโตเปตนาบุสาจักตาอุราปรัญจาภิกขุนามานุปตินังโตหิปุญญังปาสุตังอนาปากันติสาธุให้ได้บุญมากๆปราศจากโรคภัยเด้อลูกหลานผู้มีใจใส่ศรัทธาอุปมัทนา สร้างหอกองรวมยาพอนอ อากะบ่ได้ว่าลวงว่าร้ายก็ว่าเพราะตอนนี้เด้อออกตนญาติโยมเนาะลูกหลานเนาะอายุดีมีแห้งเด้อทั้งอ่าวาวเสียงน้อยเนาะผู้เป็นสะพานบุญให้แก่ออกตนญาติโยมก็ให้บุญคำนำสู้กุศลทวนนี้ก็แบ่งให้เจ้าแน่เนาะให้ ให้อยู่ดีมีแห้งอันใดความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเถิดสาธุอ่า ได้แล้วลูกหลานเด้อ
ถือว่าได้รับพรแล้วก็ตัวน้ำเป็นที่เห็นห้อยที่น้อยเนาะแล้วก็ โดยอันน่า เพิ่มเติมนี่ทั้งบันไดใช่ไหมยะ
เอออยากเพิ่มอยากขอแผ่น้ำออกต้นญาติโยมเนาะผู้มีศรัทธาเนาะอยากให้มาประกอบส่วนสร้างขั้นใดสอนยาพรเนาะสองหมื่นบาทขั้นใดตกขึ้นถึงชั้นถึงนะ
อ่ารวมรวมทั้งสองสองบันบันไดใช่ไหมยะ
เออสองสองบาทลูกก็ได้เออ
สองอันงบประมาณนี่เท่าไหร่เนาะยะกะได้บ่
เออคำถึงถึงสองอะไรสามหมื่น
สองสามหมื่น
เออสามหมื่นสามหมื่น
อ๋อ
ถึงสองชั้นนะสองฐานนะ
โดยแบบว่า อ่าใส่แต่เหล็กกับปูนใช่ไหมยะ
ใส่แต่ปูนบ้านี่
ใส่แต่ปูนบ่กับเหล็กบ่
กับเหล็กบ้านี่ เออใส่โต๊ะชั้นเทิงไม่จะใส่เหล็กเบิด ตัวขึ้นเทิงนะ
อ๋อ
ใส่เหล็กขึ้นไปจอดเหล็กขึ้นไปนะ
โดยอันนี้แบบว่าเพิ่นเพิ่นรวม ค่าสร้างนำบ่ยาหรือว่าแบบใด
เออก็ ร่วม ร่วมเข้าห้องกองนี่แหละร่วมคาช้างนี่แหละ ร่วมคาช้างกับว่าแม่น
หรือว่าแบบว่าคือคือจุด คือจุดเอาที่ละส่วนแบบซี้บ่ยาเนาะ
เออ
อ๋อคือแบบมันน่าสร้าง
แปลว่าตีร่วมเดี๋ยวเขาเอาเงินชวนนี้แล้วก็มอบให้ช้างน้ำไปน้ำหันนะ
อ่า
บอกว่าให้มันเบิดไปน้ำ
อ๋ออ๋อ
คงคงยะพอกับบ่มี
ผ่อนไปนำ
ยะพอกับบ่มีเงินพอกี่แต่ว่าสร้างเพิ่นหักมีน้ำใจต่อยะพอ เออแม่นว่ายะพอนี่ติดหนี้ติดจีนบ่เห็นว่าสร้างซิมก็ติดหนี้สามปีจากสำเร็จ หนี้ช้างนั่นไหน หาเจอเด็กเท่าน้อยใส่ค่าช้างท่านดอก
อ๋อเท่ากับนี่อันน่ะ สามหมื่นเนาะยาเนาะ
เออสามหมื่นรวมหมด
มีมีรูปมีหยังอยู่บ่ยาออกแบบมีหยัง
บ่ท่านได้ออกแบบมา
อ๋อ
เออบ่ท่านออกแบบ
นี่ว่ามีรูปอ่ารูปลายจังว่ามีตั้งเทื่อมีอ่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากเบิ่งหั้นนะยา
อากะ เอา กระทายไว้อยู่ในโทรศัพท์ ถ่ายไว้อยู่หมดนั้นเนี่ย
อ๋อ โดยโดย
เอากระบอกโทรศัพท์ลงมา ไปแล้วเจ้าจังทายส่งไปให้ออกต้นญาติโยมมึงเด้อ
แต่ว่าเพิ่นฮ้องอันน่ะบันไดขึ้นสวรรค์ซั่นบ่ยา
เออบันไดขึ้นสวรรค์ เออ ก่อนเขาสิขึ้นสวรรค์ได้จงก็มีการทำบุญเนาะทำกุศลเนาะ
โดย
ออกตนญาติโยมเนาะสร้างในพุทธศาสนาได้บุญมากๆได้ลูกหลานเนาะเออ คนเฮา สร้างความยังเป็นคน เฮาบ่ฮู้มือตายแม่นบ่เออ อันนี้ไปมีจัตตมชัตธาเนาะก็มาประกอบส่วนได้เนาะ เวลานี่ก็ยังพอติดหนี้สร้างอยู่กะ แสนหนึ่ง ให้ไปแล้ว แสนปลายเลย ให้ค่าสร้างไป เพิ่นเฮ็ดกะอาศัยเงินเนาะตอนนี้แม่นบ่เออเฮาได้มาตอนใดก็มอบให้เพิ่นก็จดไว้
โดย
ลบออกไปนำหั่นนะ
คือว่าผ่อนแล้วก็เราก็จดลบออกไปซี้แม่นบ่ยา
เออเออจดลบออกไปให้เพิ่นก็จดลบออกไป
อ๋อ
แต่ดอก
แต่ว่าเพิ่นก็เนาะพอดูเพิ่นสิหลายเดือนอยู่เพิ่นสิแล้วนี่เนาะ
โอ้ยแต่เพิ่นเฮ็ดมานี่อัน สามเดือนสามเดือนได้สามเดือนเดียวนี่ แต่เฮ็ดอันแต่เฮ็ดมา
สามเดือน
เออ แต่ตั้งโครงหางนี่ก็แต่เฮาตั้งเอง เออ ซุ่มยะพอนี่ตั้งเองก็ว่าแม่น เออ
แต่ว่าแค่เพิ่นมาประประกอบชิ้นส่วนเพิ่ม
เออเพิ่นมากะ
นา
ติดลิงติดลายเฮ็ดหลังเฮ็ดหยังมันเนาะก็บ่ง่ายปานใด
โดย อ่ะสามีแต่ว่า ได้มอบถวายได้พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวลงไปเบิ่งอ่าน้ำกันอีกจักเล็กจักน้อยพี่น้องเนาะ อ่าขึ้นได้อยู่บ่เนี่ย
ชั้นเทิงนะ
โดย
ขึ้นได้แล้วก็มันขึ้นยากแน่ขึ้นได้อยู่เขาขึ้นอยู่ดิ้
ขึ้นยากเนาะโอ เขาเจ้าเพิ่นเพิ่นขึ้นไปลงสีลงหยังนะบ่เนี่ย
เออเออ
เบิ่งก่อนซะเนาะทางเทื่อคันขาน้อยขึ้นบ่ได้นะก็สิถ่ายแต่มุมข้างล่างนะสิ
เออได้มันก็
ให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย โดยอันทางวัดนี่ยา เทพื้นซั่นบ่กับจัว
เทมาแต่ได้ดอกอันนี้
อ๋อ
ได้เงินเท่าไรเขาเทไปจากในเดินนี่มีแต่ปูซีเมนต์เม็ดแม่นบ่ เดินเนี่ยพอนี่ปูซีเมนต์เบิดย้อนยังได้เงินมาเทเล็กเทน้อยก็พาจัวเน้นเฮาเฮ็ด
แบบว่า
ถ้าบ่มีเงินก็นอนเฉยอยู่
โดย
มีเงินได้เฮ็ดไปนะ
แบบว่าประกอบส่วนอันน่ะ
เออ
เฮ็ดเองเลยเนาะนะ
เฮ็ดเองบริบริจ้างที่เถื่อ
ทั้งจัวทั้งหยังเฮ็ดเองเลยพี่น้องเนาะ
แต่ข้าวยังพอเฮ็ดกุดเนี่ยยังพอเฮ็ดกับเจ้าน้อยผู้เดียวนี่ ยังพอกอตั้ง ตั้งแต่เดือนหกออกพรรษาจังแล้วกอกุฏินี่ คำไปจ้างเบิดอันบ่ยังพอก็บ่มีเงินยังพอกอเองได้กุฏิวิหารน่ะ
เฮ็ดเองเบิดเองแบบว่า
เออ
บูรณะเองเลยนี่เนาะ
เออ ย้อนยังย้อนว่าอยากได้แม่นบ่ อยู่วัดอยู่ว่าอยากเฮ็ดอยากสร้าง ซ้ำตายความตายมันบ่จักดอก เฮ็ดแต่ฟ้องตาย คำมีเหือมีแห้งอ่ะนะ บ่เป็นหยัง
พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างล่างกันอีกจักเล็กน้อยเดี๋ยวบ่เชียงขอลา นมัสการย่าก่อนพี่น้อง
อยู่ดีไม่แห้งลูกหลาน
สาธุพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าบุญได้ว่าได้มีที่บ่เชียงได้เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้ก็ขอให้กลับไป หาครอบครัวของพี่ทางพัชรินเนาะอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องเนาะก็ขอให้ฮอดให้ถึง ถ้าเจ้ากรรมตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าได้รับอ่าสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อเนาะ สาธุพี่น้องเนาะ ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าตรวจน้ำก็เป็นสิทธิเฮียบห้อยพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เชียงขออนุญาตไป อานาทางเบิ่งน้ำกันอีกจักเล็กจักน้อยพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะทางไอ้จัวกะ ลูกคั่วอีกพี่น้องเนาะ แต่งลวดลายพี่น้อง จะเป็นองค์พญานาคเนาะ ประกอบชิ้นส่วนพี่น้องเนาะที่ ผู้ใหญ่ได้สมทบต่อยอดมาภายในมื้อนี้แหละพี่น้องเนาะ เอามา ทางยาอีกจักเล็กจักน้อยก่อนมานี่พี่น้องเนาะ ขออนุญาตทางยา อ๋อเนาะออกกำลังกายแต่เช้าเลยเนาะนี่จัวกันเนาะ พี่น้องเนาะ หรือว่าการลงสีนี่ก็เพิ่มเติมนี่เจอแต่ทั้งทึงบ่เนี่ย เป็นสี
เป็นสีน่ะ
โดย
เอาแบบสีทั้งเทิงนั่นแหละ
อ๋อ
สีค้ำแน่ เออมันมีสามแนว สีแดงแน่บอก สีขาวห้องพื้นสีแดงสีค้ำบัดนี้ สี สีอ่าสีใบไม้เนาะสีเขียวเนาะ
ใบไม้เขียว
เออสีเขียวสามแนว เพื่อนั่งทอดแล้วนอกก็นี่เนี่ยนะสังสีน่ะ
หลายอย่างแนวเนี่ยเนาะ
เออ ได้อีกจัก สองสองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นบาทก็จิพอ ถ้าอันนับชี้ไหน
โอ้ แต่พอเบิดเบิดนี่บ่ยา
สองหมื่น เออเบิดนี่เขา
สามสามหมื่นบาทนี่คือจบเลย
เออ
อ๋อ
เออ
<laughs>
หมื่นหมื่นแปดร้อยได้
โอ้
ได้แต่ซับได้หลังมัน
หมื่นแปดร้อยนี่คือจุดเฉพาะชั้นเทิงอย่างเดียวเนาะ
เออ เออใช่แล้ว
เพราะน้ำสี แม่นเพราะว่าต้องลงคอยลงคอยเก็บแล้วก็ต้องทาให้หนาที่สุด
เออ
เพราะมันใช้เวลาก็ หลายผ้าหลายปีเนาะยาเนาะถ้าเราลงบางๆนี่มันก็สิผุพังง่าย
เออก็ธรรมดาแล้วว่า เออ อะไรจังว่า ประกาศให้ออกตนญาติโยมเนาะผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะมีใจใช้ศรัทธาเนาะ อยากมาอุปมนาธนาสร้างหอกองหรือว่าหอลังข้างกับว่าแมนเนาะ เอออยู่วัดยะพรนี่แล้ว
โดย
ถ้าวุฒิผู้ใดมีใจใช้ศรัทธาแต่กรุณามาได้เด้อออกตนญาติโยมเนาะผู้เล็กผู้น้อยเนาะตามใจใช้ศรัทธาของลูกของหลาน เออมีหน่อยท่านหน่อยมีหลายท่านใดตามใจใช้ศรัทธาเนี่ย
อ่าจุดนี้แล้วยาที่บันไดเนาะที่เพิ่มเติม
เออบัวกันได้สั้นเทิงนะ
นี่พี่น้อย
อืม อยากขึ้นไปก็ได้ก็ขึ้นยากเจ้าน้อย
สองชั้นเนาะโอ้อยากยากเนาะสำหรับขาน้อยบ่อันนั้นดีกว่าเนาะ <laughs> อ่าจังสิบ่อันนี้ดอกพี่น้องเนาะสำหรับ
เออบ่ท่านมีคันไดได้กว่ามันนี่เออ
อ่าองค์เจ้าแม่ธรณีนี่ก็ ไปนั่นแล้วบัดนี้เนาะยาเนาะอ้าโธ่
เออใกล้สิสำเร็จแต่ เพิ่นเฮ็ด ผู้เฮ็ดตามันก็มือนี่คือ สำเร็จแล้วหั่น
โดยครับขาน้อยมาเห็นที่ก็ดีใจเลยยา
เออก็ธรรมดาแล้ว
มาถ่ายให้ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพราะว่าคืบหน้าไปแล้ว
เออ
อ่าได้เป็นรูปเป็นร่างเลยเลยก็เลยบ่โธ่เห็นแล้วก็ อ่าถือว่าเป็นบุญบารมีที่ได้สูงส่งอยู่ดอกเนาะที่ได้มาพบมาได้สร้างนี่แหละพี่น้อย องค์พญานาคนี่ก็ถือว่าต่อเติมก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละเนาะ
โอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว่าไปเรื่อยๆมานี่เนาะเดี๋ยวจะลงสีลงลาย
คือ พ่อใหญ่สร้างเพิ่นก็ดึกตั้งแต่บ่ทันกินข้าวเช้าได้หาเฮ็ด บ่ได้อยู่ได้หาก็ไป
ไปแต่เช้าเลยไก่ยังบ่ทันได้ขันครับเนาะ
เฮ็ดแต่เช้าโลด กินกินข้าวเช้าก็มาเติมอีกเอาจนจนค่ำ
โอ
ความ
้
ความอยากให้มันแล้วผู้ใดก็ดี
โอ้ย
เออ ไปก็อยากแย่งแม่นบ่เฮ็ดแล้วบ่อยากแย่งเฮ็ดให้มันแล้ว ได้แย่งไปนำแต่เล็กแต่น้อย
เห็นเนี่ยได้ว่าเห็นแต่เฮาเหลียวเบิ่งซี่ก็ภูมิใจเนาะย่าเนาะคือว่าเห็นแบบงามพี่น้องเอ้ย
เออธรรมดาแหละว่า เนี่ยพอได้ซ้ำนี้เนี่ยพอกับผู้มกภูมิใจเนาะเพราะว่าบ้านเฮามันบ่ได้เคยเฮ็ดในนี่จักเทื่อ เกิดมา สองร้อยกว่าปีได้บ่เคยได้พัฒนาซ้ำนี้จักเทื่อนะ
อันนี้ถือว่าใหญ่เนาะใหญ่แบบโอ้ โอ้ย อืม อ่ะสามีแต่ว่า อ่าขาน้อยก็สิขอลานมัสการย่าก่อนบัดนี้เนาะย่าเนาะ
เออ
โดยจังว่าเพิ่มเติมกันจังไม้ก็ถ้ามี อ่าแม่ออกตนญาติโยมหรือว่าเพิ่มเติมจังใดเดี๋ยวขาน้อยก็สิมา อ่าแจ้งเพิ่มเติมอีกเนาะย่าเนาะมาสมทบหอกองนี่แหละพี่น้องเอ้ย โดยอ่ะขาน้อยขอนมัสการย่าเด้อ
ขอบอกขอบใจลูกหลานได้เด้อที่มาสัมผัสเนี่ยพอเนาะ ประกาศให้องค์ตนญาติโยมหาผู้อ่ะขอบใจ
โดยสาธุหน่อยเนาะ อ่ะอันนี้ก็พูดพี่น้องเนาะทางเทพื้นอยู่ทาง เนี่ยอันนี้เฮ็ดเองเลยพี่น้องเนาะเทพื้นนี่เฮ็ดตลอดมาพี่น้องเอ้ย อ่าทางวัดวาอาราม อ่าลงมือทำเองเลยพี่น้องเนาะสำหรับทาง อ่าญาพ่อพี่น้องเอ้ยครับอ่าลูกๆเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะทางจัวเฮาพี่น้องเอ้ย อ๋ออ่ะเดี๋ยวบ่เชียงขออนุญาตเบิ่งมุมไกลก่อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเนาะอ่าจุดมุมสุดพุ่นนั่น เสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเนาะขาดน้ำสีพี่น้องเอ้ย อ๋อ อ่ะเพิ่มเติมก็หลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะอ่าสำหรับบันไดขึ้นสวรรค์พี่น้องเนาะสองชั้นพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทั้งอ่าน้ำสีเฮาพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าบ่เชียงมามื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เชียงก็มาอ่า มอบเงินนี่แหละพี่น้องเนาะต่อยอดองค์พญานาคเฮาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิไปหลายเติบแล้วล่ะพี่น้องเนาะ อ่าเหลือแต่เก็บสีเก็บลวดลายพี่น้องเนาะสำหรับเจ้าแม่องค์ธรณีนี่ก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ สาธุอนุโมทนากับเจ้าภาพในครั้งนี้นะพี่น้องเนาะสำหรับบ่เสียงพี่น้องเป็นสะพานบุญให้ ก็บ่มีหยังที่จะตอบแทนเด้อเนาะก็มีแต่บุญและบารมี ที่ได้เป็นสะพานบุญให้พระนามนี้เนาะให้กลับไปปกป้องรักษา ทางพี่พัชรินและภายในครอบครัวจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะเจ้าทำการทำงานสิ่งใดในตอนนี้ ก็ขอให้รุ่งให้เรืองในการที่การงานตลอดไปเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากเพิ่มเติมอ่าอยากเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา อ่าแบบใดก็ได้พี่น้องเนาะบ่เสียงก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้อีกคือเก่าพี่น้องเนาะเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้บ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะ ไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาธุพี่น้องเนาะสบายดีเด้อ